กราบนมัสการพระคุณเจ้าและกราบเรียนท่านประธานและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวอัญชยาอิสระวรางกูล ประธานบริษัท Nature Thai Wisdom เอ่อเป็นผู้ทำโครงการ Beautiful Fighter ค่ะ วันนี้จะมาขออธิบายความหมาย Beautiful Fighter นะคะ เนื่องจากในวันสตรีสากลค่ะ เนื่องจากมวยไทยเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมไทยนะคะ ในปีนี้เราเราสร้างการจัดการแข่งขันมวยไทยหญิง ผ่านรูปแบบการสื่อสารสมัยใหม่ แนวคิดใหม่ เน้นสื่อความเป็นไทย สุขภาพ อาหารไทย สมุนไพรไทย ภูมิปัญญาไทย และศิลปะการแสดงที่เป็นอัตลักษณ์ของไทย เพื่อผลักดันศิลปะมวยไทยหญิงสู่สายตาชาวโลกผ่านโครงการยุทธศิลป์แผ่นดินสยามนะคะ ผลักดันให้มวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริง ภายใต้ต้นทุนทางวัฒนธรรมที่เรามีที่พวกเราเรียกว่าเป็น Nature Thai Wisdom ค่ะ ในวันสตรีสากลนะคะ เราขอเป็นกระบอกเสียงให้กำลังใจและยกย่อง มนุษย์แม่ค่ะ ให้เป็น Beautiful Fighter และ Beautiful Fighter จะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่สวยงามแข็งแกร่งและปกป้องตัวเองได้ แล้วก็ขอความกรุณาขอให้ทุกท่านติดตามและสนับสนุน Beautiful Fighter ต่อไปนะคะค่ะ Beautiful Fighter จะเป็นที่อยู่ในสไลด์นะคะ แล้วเราจะทำทำเรื่องของการเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่สภาวิจัยแห่งชาติ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้ แล้วก็เราจะเปิดตัวศึก Beautiful Fighter ศึกแรกเพื่อที่จะทำการประกวด Miss Beautiful Fighter แต่เราจะทำศึก Beautiful Fighter ศึกแรกที่ลานย่าโม เพราะว่าย่าโมเป็นตัวแทน Beautiful Fighter ของเราอะนะคะ ที่ลานย่าโมในวันที่หนึ่งเมษายนค่ะ เราก็จะทำเรื่องของวัฒนธรรมไทย เป็น Thai culture Thai wisdom ผ่านมวยไทยนักมวยหญิงที่ที่เรามีอยู่กว่า สามร้อย ชีวิตนะคะ ก็จะเป็นไปตามตามสไลด์ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการ พี อาร์ ต่อไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ